บ่ได้บ่ได้ไหนบ่แม่นได้แต่ศรัทธาเท่าใดก็เอา เออเอามาพี่กรบ่ได้ได้ก็ได้หาผ้า เออย่อมาให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินอาเจ้าภาพทั้งผู้ชายเพิ่นก็มาหลายแล้วเออ เออผู้เฒ่าผู้แก่อาผูกแขนเด้อดอกเด้อ อ่าไผมีศรัทธาผูกแขนเด้อแล้วแต่ผูกซื่อๆก็ได้ผูกเงินก็ได้ผูกบ่ผูกก็ได้อ่าบ่มีเงินก็ดีมีเงินก็ดีแล้วแต่เออ ก็เดี๋ยววิธีเช็ดซับเดี๋ยวนี้เอ้า น้องเคยกับสันขา <laughs> ลุงลุงสันขา เนื้อบริการสัน อาวุธเดี๋ยวบ่แล้วบ่เอาเชิญทั้งผู้เฒ่าเพิ่นเอาคุเอา อ่าเจ้าบ่าวมาท่าลูกเขยเขาไปที่เด้อ มันหมดแต่คือเน่าหมดแต่คือบ่มีไฟดอกมันอยู่กระดานเฮาเองนี่แหละก็สิเดี๋ยวทัวร์บ่ได้บวชหมดแต่ อ่ะ เออ มีนั่นแหละผูกแขนกันเด้อผู้เฒ่าผู้แก่หายยืนยุ่นยาวอ่าพันสิบเก้านี่จะคอยไปบ่มีดอกวันเฮาหันเออมีแต่ธรรมชาติธรรมราชซื่ออากาศพุดพงดี บ่มีดอกโควิดสิบเก้าหันบ่มีเออ อาผู้เฒ่าเด้อผู้ใดจูงแขนเขยของจังหวัดนั่นนะอาเตรียมเด้อเตรียมเด้อเตรียมไหนเออ ฮะ หลงเนาะโอ้ยผู้โสนี่ก็ดวงหนึ่งเออว่าท่านสมบัติสมมาเจ้าโพดอาเจ้าโพดทั้งเออทั้งไฟยิ่งหันมาในที่เขาจะสมบัติสมมาจะดวงในที่มาทั้งที อ้าวผู้เฒ่าทั้งไฟยิ่งหันนะทั้งไฟใส่เข้ามาก็จะสมบัติสมมาได้นี่ไหน เข้ามาก่อน ไฟใส่เดียวอันไฟไฟยิ่งหันเจ้าโพดไฟยิ่งหันไอ้ชื่อได้เด้อแค่เธอ ถึงที่นอนถึงสั้นแทง มาเด้อไฟซ้ายเด้อจะปวดไฟซ้ายเด้อจะปวดไฟยิ่งมานำกัน อ่ามานั่งเป็นแถวก็จะสมมัติสมมาได้นี่ไหนเนี่ยก็จะเอาเคยเขาสู่พิธีได้นี่ไหน มาเด้อมาเด้อจะปวดไฟยิ่ง ก็จะมีอย่างก็ลึกนะจะปวดไฟยิ่งอยากลึกนะฮะหานั่นน่ะหานี่ดอกเด้อ โอ้ย มันจะเป็นสบ มาที่พายิ่งหันอยู่สิไร พายซ้ายนี่ตะโฮมพอยังเรื่องเนี่ยพายยิ่งโอ้พายซ้ายหันก็มาที่ก็จะสมบัติสมมาได้ฮะ เออ ไฟยิ่งกับมีแท้ผุนเล่ผุนเบี้ยนเขาไปกระโตกผุนมาพี่โอ้ยอันทำมันเนี่ยจะเรื่องคุณแท้แค่ที่ไม่แส
โคตรพ่อโคตรแม่ไฟยิ่งอยู่เบื้องชายเด้อ
เบี้ยนต่อสร้างเขามาที่
โคตรพ่อโคตรแม่ไฟชายอยู่เบื้องขวา
จัดฉันออกไปก่อน
มันสิมาถ่ายกู
เพื่อใครก็จะมาหาเจ้าแล้วอ่า เออเคย มีหน่อยก็เลย เออ โอ้ยยังไง